The Discovery ฉายในปี 2017 หนังปรัชญาจาก Netflix ที่หนังตั้งคำถามกับคนดูว่า โลกปัจจุบันหรือโลกแห่งความตายโลกไหนดีกว่ากัน อีกทั้งยังบอกเป็นนัยว่าท้ายที่สุดแล้ว ความตายไม่ใช่จุดสิ้นสุดของชีวิต แต่มันเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ไม่มีวันจบนั่นเอง เรื่องราวของ The Discovery จะเป็นอย่างไร เชิญติดตามรับชมรับฟังจากรีวิวนี้ได้เลยครับ The Discovery ว่าด้วยเรื่องราวของนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่ง ได้ค้นพบว่าโลกหลังความตายนั้นมีจริง เขาได้ประกาศการค้นพบนั้น แต่กลับกลายเป็นว่าผู้คนหลากหลายพันคน หลายหมื่นคนได้คิดสั้น เพื่อเดินทางไปหาโลกหลังความตายที่เขาค้นพบ วันหนึ่งเขาได้ไปสัมภาษณ์ในรายการโทรทัศน์รายการหนึ่ง หลังจากให้สัมภาษณ์จบ ทีมงานของโทรทัศน์ก็ได้ปลิดชีพต่อหน้าต่อตาเขา เขาจึงตัดสินใจว่าจะไม่ออกสื่อใดๆอีกและไปซ่อนตัวอยู่ในเกาะแห่งหนึ่ง แล้วก็ทำการทดลองของเขาต่อไป ลูกชายวัยกลางคนของนักวิทยาศาสตร์คนนั้น หลังจากไม่เจอหน้าของพ่อเขานานหลายปี ก็ได้ตัดสินใจเดินทางกลับมาบนเกาะแห่งนี้ ในระหว่างขึ้นเรือข้ามฟาก เขาได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่ง รู้สึกว่ามีความผูกพันกับหญิงสาวคนนี้มาเนิ่นนาน แล้วทั้งสองคนก็มีความสนิทสนมอย่างรวดเร็ว และทั้งสองคนก็เดินทางร่วมกัน เมื่อเขาเดินทางมาถึงคฤหาสน์ของพ่อก็พบว่าที่แห่งนี้มีผู้คนมากมายเข้ามาอยู่ และมีหลุมศพอยู่ในพื้นที่จำนวนมาก เขาไม่พอใจที่พ่อยังทำการทดลองนี้อยู่ พ่อลูกไม่ลงรอยกัน เขาจึงตัดสินใจไปจากเกาะนี้อีกครั้ง ในวันที่ตัดสินใจเดินหันหลังหนีจากพ่อและจากที่แห่งนี้ไป เขาพบว่าหญิงสาวที่เขาพบบนเรือข้ามฟากกำลังเดินลงไปในทะเล เขาลงไปช่วยเธอทันที แล้วก็นำเธอกลับมาไว้ที่คฤหาสน์ระหว่างที่อยู่ในคฤหาสน์เขาก็ได้เรียนรู้ขั้นตอนและวิธีการทำงานการทดลองของพ่อ เรียนรู้ทุกสิ่งที่ผู้คนที่มาอยู่ในคฤหาสน์หลังนี้ว่ามีวัตถุประสงค์อย่างไร และได้เรียนรู้กับการตั้งคำถามเรื่องโลกหลังความตายของทุกคน มีการทดลองจำนวนมาก และที่สำคัญที่สุดวันหนึ่ง พ่อของเขาได้ทำการทดลองกับร่างไร้ลมหายใจที่ต่อสายระโยงระยางเข้ากับเครื่องมือจำนวนมากในการทดลองนั่นเอง เขาก็ได้พบว่าโลกหลังความตายนั้นมีอยู่จริง ซึ่งเรื่องราวของ Discovery จะเป็นอย่างไรต่อไป ก็ขอให้ทุกท่านติดตามรับชมต่อได้ทาง Netflix เองเลยนะครับ จากสิ่งที่เราสังเกตได้ในหนังทำให้เรารู้ถึงจินตนาการของคนเขียนบทและคนกำกับนะครับว่าโลกทัศน์หลังความตายของเขานั้นมีจริงโลกหลังความตายในหนังนั้นมันไม่เหมือนกับโลกหลังความตายที่เราคุ้นเคยจากในหนังเรื่องอื่นก่อนหน้านี้อย่างใน What Dreams May Come พลังรักข้ามขอบฟ้าตามรักถึงสวรรค์หรือ The Lovely Bone สัมผัสแค้นจากสวรรค์ซึ่ง The Discovery ให้ความหมายโลกหลังความตายที่เรียบง่ายมากกว่านั้นนะครับแต่มันมีความหมายที่ค่อนข้างลึกซึ้งโลกหลังความตายของเราทุกคนล้วนแต่มีวัตถุประสงค์ที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขบางสิ่งบางอย่างในอดีตที่เป็นปมลึกๆในจิตใจของเราทั้งสิ้นนะครับ และไอ้เรื่องการแก้ไขบางสิ่งบางอย่างในอดีตนั่นเองมันจึงกลายเป็นหัวใจหนึ่งที่สำคัญของหนังที่ต้องการจะสื่อนะครับในขณะที่คนเรานั้นยังมีชีวิตอยู่ควรทำบางสิ่งบางอย่างหรือให้ความสำคัญกับคนที่เรารักไม่ใช่ว่าเมื่อถึงเวลาสายเกินไปแล้วอยากจะย้อนกลับไปแก้ไขเพราะมันไม่สามารถทำได้แล้วนะครับทุกสิ่งทุกอย่างการทำผิดพลาดไปแล้วนั้นจะไม่มีวันหวนกลับไปใหม่ได้ หนังยังสะท้อนให้เห็นถึงคติความเชื่อเรื่องชาติภพกรรมการผูกพันในชาติที่แล้วจนเกิดพันธะที่เกี่ยวพันไปในอีกหลายชาติซึ่งแม้หนังจะพูดน้อยแต่ก็พอจะรับสารจากหนังได้อยู่นะครับอีกทั้งยังผูกติดกับคติความเชื่อในทางศาสนาฝั่งตะวันออกอย่างในศาสนาพราหมณ์และศาสนาพุทธอีกด้วยครับ หนังดำเนินเรื่องเรียบช้าออกไปทางง่วงนอนเลยนะครับหากดูในยามดึกอาจเผลอหลับได้หนังไม่ได้มีความหวือหวาอะไรมากนักการขมวดปมก็ถือว่ารวบรัดและมัดมือชกคนดูมากเกินไปหน่อยนะครับแม้จะมีการออกแบบ keyword หรือหัวใจสำคัญที่ทำให้คนดูนั้นรู้สึกเป็นระยะระยะนะครับระหว่างสถานการณ์ก็ไม่ได้นำพาไปถึงจุดเฉลยที่ดีเท่าที่ควรก็เลยไม่ได้มีอะไรที่มีความประทับใจเป็นพิเศษกับหนังเรื่องนี้นะครับและที่สำคัญนะครับหนังเรื่องนี้มีการหักมุมที่ค่อนข้างน่าสนใจและค่อนข้างอึ้งอยู่เหมือนกันเลยนะครับซึ่งการหักมุมนั้นจะเป็นยังไงก็ต้องไปติดตามรับชมเอาเองแล้วกันนะครับ ดังนั้นทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ The Discovery เอาไว้ที่ 6 เต็ม 10 คะแนนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมหากชอบการรีวิวของเราก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์คลิปกดติดตามช่องและก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสร้างคลิปรีวิวหนังครั้งต่อไปนะครับขอบคุณครับ